ครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถครอบครัวนะครับแบรนด์ Honda อีกหนึ่งคันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากเลยนะครับแล้วก็มีลูกค้านะครับหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามานะครับค่อนข้างเยอะนะครับว่าสามารถหาให้ได้ไหมนะครับก็ตอนนี้นะครับมีเข้ามาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีสองคันนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีดำนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมสีบรอนซ์เงินก่อนนะครับสำหรับ Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆนะครับคันนี้ก็ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถสวยมากนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับได้แค่ล้างภายนอกเบื้องต้นนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบสามเส้นนะครับมีโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายใน นะครับยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับสำหรับคันนี้ นะฮะ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กปัดเงาเดิมแท้จากโรงงานนะครับขอบสิบห้านะครับเป็นแม็กห้ารูนะครับส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่สิบหก นะครับคันนี้รหัสยางนะครับหนึ่งเก้าห้านะครับทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับตัวดอกยางเนี่ยเหลือๆเลยนะครับพร้อมใช้งานอีกสบายๆนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีรอยอ่า ชนนะครับหรือว่าอะไรเลยนะครับตัวน็อตรอยซีลเบ้าโช้คเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับมีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ด้านข้างตัวรถทั้งสองฝั่ง นะครับในส่วนของกระจกนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรถครอบครัวนะครับหกที่นั่งนะครับเป็นรถครอบครัวหกที่นั่งนะครับสวยมากเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเดิมแท้ทั้งคันนะครับกุญแจนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นดอกไขนะครับแยกกับตัวรีโมทนะครับก็สามารถปลดล็อกนะครับล็อกรถแล้วก็ประตูเนี่ยเป็นไฟฟ้าด้วยนะฮะเห็นไหมกดค้างนะครับเลื่อนปิดเปิดไฟฟ้าเองเลยนะครับภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวผมพาชมที่หลังนะเดี๋ยวเรามาชมรอบตัวรถก่อน นะครับเห็นไหมดูดีมากนะครับทันสมัยมากนะก็เป็นรถที่ค่อนข้างหรูเลยนะครับใครที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี นะฮะปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับคันนี้สวยมากๆนะครับสวยมากๆนะฮะเป็นรถที่ใช้งานดีนะครับจากคำบอกเล่าของลูกค้านะครับก็เป็นรถที่ใช้งานดีนะครับช่วงล่างค่อนข้างดีแล้วก็กว้างมากๆนะครับอ่ะดูด้านหลังนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะครับ ชุดโคมไฟท้ายนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟท้ายเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนเช่นเดียวกันนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านหลังนะครับมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับไล่ฝ้านะครับแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะฮะให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็สวยมากนะครับสวยมากต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันสักเล็กน้อยนะครับ เปิดตรงไหนนะ โอเคเจอแล้วนะครับ <laughs> ไม่เคยเล่นนะฮะต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมมาเห็นพร้อมกับลูกค้าเลยนะฮะ นี่นะฮะภายในจะเป็นแบบนี้นะครับมีพรมให้เป็นที่เรียบร้อยนะอ่าในส่วนของเบาะนั่งแถวที่สามเนี่ยจะพับขึ้นด้านข้างนะครับ ที่นั่งหกที่นั่งนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะครับจุดเม็ดอาร์ตนะครับรอยเชื่อมรอยซีลเดิมแท้จากโรงงานฝากระโปรงท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้ก็รับประกันในเรื่องของโครงสร้างเช่นเดิมนะครับว่าไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำนะครับหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับคัดคุณภาพเกรด เอ มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันเลยนะครับว่าสวยเดิมแท้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับประตูเนี่ยก็เปิดได้ค่อนข้างเยอะนะเยอะนะครับก็ถือว่าสูงเหนือหัวเลยนะครับ สบายๆเลยนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจนะฮะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับคันนี้ก็ใครที่ชอบนะครับในส่วนของ Honda Freed นะครับที่เป็นรถครอบครัวนะครับเป็นรถครอบครัวคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะครับเสา เอ บี ซี เดิมแท้นะครับติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับความหนาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเหลี่ยมสันของตัวรถเนี่ยคมชัดนะครับเดิมแท้จากโรงงานคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์เลย สตาร์ททีเดียวติดนะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมากอันนี้คือสภาพเดิมๆนะยังไม่ได้ทำการเก็บงานเลยนะครับภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำล้วนเลยนะครับดูสปอร์ตนะครับดูสวยงามมากนะครับมาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนนะครับเป็นโทนสีดำล้วนนะครับที่พักแขนจะเป็นพลาสติกนะตรงนี้เป็นที่วางเหรียญวางอะไรได้เล็กๆน้อยๆนะครับกระจกปรับออโต้นะครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะที่วางแก้วนะครับอยู่ที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ถัดมานะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็ประตูเนี่ยเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ control ได้จาก ฝั่งขวาของคนขับนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยหนัง เป็นพวงมาลัยหนังเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้นะ ในส่วนของชุดเลื่อนไมล์นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับสำหรับไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า โลนะครับ ไมล์แท้เดิมตรวจสอบได้นะฮะ คอนโซลนะครับเป็นโทนสีดำนะครับ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี นะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้ก็สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ได้นะฮะ แอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ อาจจะดูแปลกตาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด สาม จุดนะ ที่วางแก้วนะครับ หรือวางโทรศัพท์ก็น่าจะได้นะตรงนี้นะ มีพรมนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดิมแท้จากโรงงานเป็นหนังแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพเบาะนะครับ เบาะหนังนะฮะ ก็คันนี้ผมให้สภาพเบาะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ รอยยับมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นเบาะหนังนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เบาะหนังจะมีร่องรอยของการยับอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเป็นรถที่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เบรกนะฮะ จะอยู่ที่เท้านะครับ เบรกมือเนี่ยจะอยู่ที่เท้านะครับ ใช้เหยียบเอานะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะปรับมือธรรมดาทั่วไปนะฮะ ภายในกว้างนะครับ กว้างมากนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งเลยนะฮะว่าประตูเนี่ยสามารถเปิดออโต้ได้อย่างนี้เลยนะครับ ดูหรูหรานะ ดูหรูหรามากนะครับสำหรับรถครอบครัวนะฮะ ขนาดเล็กนะครับ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ภายในค่อนข้างกว้างนะ เป็นอ่าแบบหกที่นั่งนะครับ หกที่นั่งนั่งสบายๆเลยนะครับ ที่พับแขนเนี่ย จะพับได้อย่างนี้นะ ที่พับแขนจะพับได้แบบนี้เลยนะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับ ก็สวยมากๆนะครับ ใครที่ชอบในส่วนของแบรนด์ Honda อยู่แล้วนะครับ Honda Freed เนี่ยเป็นรถที่หายากมากๆนะครับ ก็มีหลุดเข้ามาสองคันนะครับ คันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ หลังคาเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยขีดเขียนหรือว่ารอยเจิมนะครับสำหรับคันนี้สวยมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะฮะเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะครับ ไม่ได้มีหลุดเข้ามาบ่อยๆนะครับสำหรับในส่วนของ Honda Freed นะฮะ Honda Freed นะครับ สวยมากนะครับ ประตูเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนะครับ ว่าจะยังน่าใช้งานขนาดไหน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่อง ไอ วี เทค นะครับสี่สูบเดิมแท้จากโรงงานขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ นี่ผมเปิดเครื่องยนต์อ่าเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะคะ ต้องบอกเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยอยู่ครบแบตเตอรี่พร้อมใช้งานภายในค่อนข้างสะอาดนะครับนี้รถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวน็อตคานด้านในนะครับ จุดเม็ดอาร์ตไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมทั้งหมดเลยนะครับคันนี้คานหน้าเดิมนะครับ สวยมากนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยบอดี้นะครับผมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ในเรื่องของบอดี้นะฮะอาจมีเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะครับ มี เอ บี เอส ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวมีเก็บสีบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะฮะโทรหาผมไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์แปด เก้า สี่แปดศูนย์ นะครับ เจ็ดสามหกสอง นะครับ หรือใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับสำหรับ Honda Freed นะฮะ หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ